กลับเข้ามาสู่ข่าวฟ้ายามเย็นกันต่อนะคะ
อย่าลืมนะครับ
ครับ
เบอร์เดิมของเรา ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 สำหรับผลิตภัณฑ์ของ Blue Sky Direct นะครับ
ฮะ
คุณสองคนเชื่อไหมวันหนึ่งมีคนเมื่อวันอาทิตย์นี้เอง มีคนมาสวัสดีปีใหม่ครับคุณปู
อืม
ควักออกมาข้าวอิ่ม <laughs> ได้ข้าวอิ่มมาถุงหนึ่ง
<laughs> เออน่ารักเนาะ
เขาบอกหุงอร่อยนะ
ที่วัด เอาไปทำข้าวต้มอร่อยมากเลย
จริงป่ะ
หอมหอม
ผสมกันระหว่างข้าวหอม
เขาผสมมาแล้ว
ข้าวหอมนิลแล้วก็
เออ
เขาผสมมาแล้ว
ข้าวข้าว
ใช่เขา
ใช่ไหมคะ
ข้าว
ผสมมา
ในถุงเดียว
ใช่อืม
สำเร็จเลย
อืม
เขาผสมมาถูกสัดส่วนเลย
ค่ะ
นะ ทำข้าวสวยก็อร่อยทำข้าวต้มหอมมาก
โหนี่ถ้าคุณกรณ์ฟังนี่รักคุณมากเลยอ่ะหกสองสอง
ฮะ คุณกรณ์เปลี่ยนทีมได้หนึ่งคนนะฮะผมอนุญาตครับ
เออ
อ้าวไล่ผมออกเลยเหรอ
ค่ะ นี่เมื่อสักครู่ที่เราคุยกันกับคุณอดิศักดิ์ แล้วก็พี่ต้นมีการถามถึงเรื่องของเอ่อธนา
ฮะ
ธนชาติ
ชาติเนี่ยนะคะ
ครับ
อ่าธนาคารธนาชาติก็มีการชี้แจง
คือพอดีว่าเมื่อวันอาทิตย์นี้คุณอดิศักดิ์เนี่ยเขียนคอลัมน์ในกรุงเทพธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการพาดพิงพาดพิงถึงธนาคารธนชาติ
ค่ะ
ซึ่งธนาคารธนชาตินั้นมีข้อมูลที่จะอธิบายว่าสิ่งที่คุณอดิศักดิ์เขียนเนี่ยมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ซึ่งเมื่อกี้คุณอดิศักดิ์ก็บอกว่ารับรู้แล้วได้ข้อมูลชุดนั้นไปแล้วนะครับ
อืม
ฮะ
แต่ว่าท่านผู้ชมยังไม่รู้นะฮะ จากกรณีที่หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจได้ตีพิมพ์บทความเรื่อง เอส แอล ซี ทุนฉงนซ่อนกลฮุบ เอ็น เอ็ม จี ก็คือ Nation Multimedia Group เนี่ยนะครับ ในคอลัมน์คิดใหม่วันอาทิตย์ฉบับที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา โดยนายอดิศักดิ์ลิมปะรุ่งพัฒนกิจนะครับ ตั้งคำถามถึงผู้บริหารธนาคารธนชาติสรุปใจความว่าทำไมธนาคารธนชาติปล่อยเงินกู้ให้แก่ วัด ดับเบิลยู เอ ที นะครับ แล้วก็ เอส แอล ซี ที่มีผลประกอบการขาดทุน แล้วก็ไม่มีแผนธุรกิจที่แน่นอน แต่กลับนำเงินเพิ่มทุนและเงินกู้มาไล่ซื้อหุ้น เอ็น เอ็ม จี ที่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจนั้น ธนาคารธนชาติขอชี้แจงว่า กรณีนี้ผู้บริหารธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับ ส่วนการให้สินเชื่อนั้น ธนาคารก็ไม่ได้ให้สินเชื่อแก่ เอส แอล ซี เพื่อใช้ในการเข้าซื้อหุ้น เอ็น เอ็ม จี ในนามของวัด มันเป็นเรื่องของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติได้ให้เงินกู้เพื่อการซื้อขายหุ้นเพียงครั้งเดียวเมื่อเดือนสิงหาคมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีหุ้น เอ็น เอ็ม จี เป็นหลักประกันครับ ให้กู้ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขาย ซึ่งหากเกิดกรณีหุ้นมีราคาลดลงถึงจุดหนึ่งที่ตกลงกัน หากลูกค้าไม่เพิ่มหลักประกันให้เพียงพอตามสัญญา หรือไม่ขายทิ้งเองเพื่อลดหนี้ บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติสามารถบังคับขายในตลาดได้เพื่อบริหารความเสี่ยงตามหลักเกณฑ์ เป็นเงื่อนไขปกติที่ให้แก่ลูกค้าทั่วไปในการลงทุนซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของ กลต.ซึ่งถือว่าเป็นการให้กู้ที่มีความเสี่ยงต่ำมากและวัดได้เคยเปิดเผยให้ตลาดหลักทรัพย์กับสาธารณชนทราบว่าวงเงินดังกล่าวมีจำนวนประมาณ สองร้อย ล้านบาทเท่านั้นไม่ได้มีจำนวนสูงอย่างที่ตั้งข้อสงสัยดังนั้นธนาคารธนชาตจึงขอเรียนให้มั่นใจว่าธนาคารธนชาตเป็นสถาบันการเงินที่ประกอบกิจการด้วยการยึดมั่นในหลักการมีธรรมาภิบาลสุจริตเสมอมาขณะเดียวกันก็อยากเรียกร้องให้ผู้เขียนในฐานะที่เป็นทั้งสื่อมวลชนและผู้บริหารสื่อโปรดตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงให้ถูกต้องรอบด้านและชัดเจนซะก่อนที่จะเผยแพร่ข้อคิดเห็นตามหน้าที่และความรับผิดชอบของสื่อมวลชนด้วยเช่นกันในกรณีนี้ธนาคารจะพิจารณาฟ้องร้องตามกฎหมายเพื่อปกป้องและกอบกู้ชื่อเสียงของธนาคารธนชาตต่อไปครับ
ฮะ <coughs> ก็เดี๋ยวคงจะไปตกลงกันได้แล้วครับว่าเมื่อกี้คุณอดิศักดิ์ก็บอกว่าแกเข้าใจผิดใช้คำผิดไป
ครับก็ดูเหมือนที่ อ่ะแกเข้าใจผิด
ค่ะ
แล้วนะฮะอืม
ใช่ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าทางธนชาติที่เป็นส่วนของธนาคารไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ไม่เกี่ยวข้องเลยครับตัวธนาคารไม่เกี่ยว
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
เป็นแค่
และแม้แต่ตัวบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยก็ให้กู้ไปตามหลักเกณฑ์ด้วยนะครับ
ครับ เขาเรียกว่า กู้แบบ มีหลักทรัพย์ค้ำประกันแล้วเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันที่สามารถบังคับขายได้ทันทีถ้าผู้กู้ไม่ยอมเพิ่มหลักทรัพย์นะครับอ่ะ
มีหลักทรัพย์ค้ำ อืม ไม่ขายเอง อ่า ไม่เพิ่มหลักทรัพย์หรือไม่ขายเองนะฮะ
อืม
ค่ะติดตามกันต่อกับเรื่องของการถอดถอนกันนะคะวันนี้
ได้เหรอคะ
<laughs>
จะถอดก่อนหรือจะถอน
เออไม่รู้นะคะ
เกรงจะถอนก่อนนะสิ
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะที่รัฐสภาค่ะวิปสนชมีการประชุมหารือกันถึงการแถลงเปิดคดีถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะทั้งคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์คุณนิคมไวยรัชพานิชและก็คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะโดยคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสนชคนที่หนึ่งก็บอกว่าในวันที่แปดมกราคมคุณนิคมเนี่ยจะมาด้วยตัวเองและคาดว่าคุณสมศักดิ์จะส่งตัวแทนมาชี้แจงได้รับการประสานงานเบื้องต้นว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็จะมาแถลงเปิดคดีด้วยตัวเองในวันที่เก้ามกราคมด้วยค่ะ
ฮะ
มาเองค่ะ
ฮะ
วันนี้ทนายความยืนยันแล้วคุณอรวิทย์ล่าแหล่งบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์จะมาด้วยตัวเอง
ฮะ
ไม่ต้องตกใจ
จะเป็นงานยากของสนชแล้วล่ะครับที่จะต้องฟัง
ซึ่งในการแถลงเปิดคดีค่ะทางสนชจะให้เวลาทั้งผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาอย่างเต็มที่ขณะที่คำขอของฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาให้สืบพยานเพิ่มเติมที่ประชุมสนชเคยมีมติไม่อนุญาตไปแล้วเพราะซ้ำกับพยานที่มีอยู่ในสำนวนของปปช.โดยจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการซักถามเอาไว้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด คนนะคะเบื้องต้นจะตั้งกรรมาธิการซักถามสองชุดคือกรณีของคุณสมศักดิ์และคุณนิคมแม้ว่าจะเป็นคนละสำนวนแต่ให้ใช้กรรมาธิการชุดซักถามในชุดเดียวกันเพราะว่าข้อหาเนี่ยคล้ายกันและก็ตั้งอีกหนึ่งชุดสำหรับกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ด้วยนะคะสำหรับการคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมโดยปกติจะให้มีตัวแทนจากคณะกรรมาธิการวิสามัญแต่ละคณะตัวแทนจากวิปสนชแล้วก็ตัวแทนจากที่ประชุมใหญ่ประกอบกันเป็นกรรมาธิการซักถามโดยบุคคลที่เป็นกรรมาธิการซักถามจะมีหน้าที่รวบรวมและจัดกลุ่มคำถามของสมาชิกสนช เพื่อนำไปซักถามคู่กรณีทั้งสองฝ่าย โดยข้อบังคับกำหนดเอาไว้ว่ากรรมาธิการซักถามไม่สามารถนำประเด็นนอกเหนือจากการรวบรวมของสมาชิกสนช.มาถามได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องของความเป็นกลางในการทำหน้าที่ และคาดว่าการถอดถอนทั้งสองกรณีจะรู้ผลในปลายเดือนมกราคม หากไม่มีการขอเลื่อนค่ะ ขึ้นอยู่กับเหตุผลของทั้งคู่กรณีทั้งสองฝ่าย แต่ส่วนตัวก็มองว่าไม่ควรจะมีการเลื่อนเวลาอีกแล้วค่ะ
ครับ <coughs> จริงๆประกาศไปเลยว่าเลื่อนไม่ได้แล้ว
ค่ะ
มันจะดูเด็ดขาดเข้มแข็ง อันนี้ยังดูเผื่อเหลือเผื่อขาดอยู่นะฮะ เพราะว่ามันเลื่อนมาหลายรอบแล้ว และรอบนี้ก็เป็นอันตกลงกันว่า ยกจากเดือนธันวาคมมาเป็นเดือนมกราคม เพื่อที่เดือนธันวาคมนั้นสนช.จะได้พิจารณากฎหมาย ซึ่งอันนี้ต้องขอชมเชยว่าเขาใช้เวลาเพื่อการพิจารณากฎหมายจริงๆ ตอนเดือนธันวาคม ผ่านกฎหมายดีๆไปหลายฉบับเลย โดยเฉพาะฉบับหนึ่งที่หลายคนคอยก็คือพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณสัตว์
โอ้ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ผ่านไปแล้วคนดีใจมากฮะ
แล้ววันนี้มีคนมารับโทษจากเรื่องนี้ไปแล้วด้วยนะคะ
เจอไปแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการไต่สวนนี้ย้ำประเด็นเมื่อวานที่เราสามคนขอไว้นะครับว่าเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ของประชาชน กรุณาถ่ายทอดการไต่สวนให้ประชาชนได้เห็นครับ เพราะว่าผลการลงมติของท่านนั้น ประชาชนจำนวนมากไม่ได้หวังละ <laughs> แต่ขอดูกระบวนการทำงาน ขอดูพฤติการในคดีว่าคุณสมศักดิ์ คุณนิคม คุณยิ่งลักษณ์นั้นมีพฤติการที่ถูกกล่าวหาว่าอย่างไร และเธออธิบายในการไต่สวนของสนช.ว่าอย่างไร ตรงนั้นจะเกิดประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มทุกสีทุกหมู่เหล่า จะได้ฟังข้อเท็จจริงจากสองฝ่ายนะครับ และประชาชนเขาจะได้ไปชั่งน้ำหนัก เพราะว่าการชั่งน้ำหนักของสนช.อาจจะชั่งไม่ตรง กิโลไม่เที่ยง เหมือนประชาชนก็ได้ นั่นเป็นสิ่งที่ประชาชนเขากังวลมากนะครับ
ฮะ อ่ะนาฬิกาที่เรือนหนึ่งเจ็ดหมื่นห้า
มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ตู้กดน้ำ
ค่ะ
แสนกว่า
ห้องทำงานนักข่าว
ค่ะ
ครับ
อยากรู้ไหมว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
คืบหน้าด้วยเหรอ
มีความคืบหน้า
ไม่มีความคืบหน้า คืออย่างนี้วันนี้
<laughs> อันนี้ชัดเจนนะไม่คืบหน้า
วันนี้คุณวิราชจันทร์พิทักษ์อดีตสสกทมจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือคุณวิราชนี่แหละก็คือคนที่เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด
ครับ ครับ
ค่ะ
ของคุณสุวิจักรนาควัชรชัย
ครับ
ค่ะ
เลขาธิการสภาคนก่อน
เลขาธิการสภาอืม
ว่าเอ๊ะทำไมซื้อของแพงจังไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาตู้กดน้ำหรือการทำห้องน้ำทำห้องนักข่าวสารพัดสารพัน
ครับ แกเซ็นเป็นคนเซ็นเหรอ หรือแกเป็นคนซื้อแกมี
แกเป็นคนเซ็นสิแกเป็นเลขาเลยใช่
เป็นอำนาจของแกเลยเหรออ๋อ
นะครับเสร็จแล้วคุณวิราชก็ส่งเรื่องให้ตรวจสอบปรากฏว่าวันนี้คุณวิราชไปที่สนช.ครับ
ครับ ครับ
ไปยื่นหนังสือถึงคุณพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติขอให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของคุณจเรพันเปลืองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคนต่อจากคุณสุวิจักนี่แหละ
คนต่อจากสุวิจักร
ในข้อหานะครับปฏิบัติหน้าที่ขาดประสิทธิภาพ
อืม
ฮะ
กรณีตรวจสอบเรื่องโครงการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างของสภาผู้แทนราษฎรที่ไม่มีความคืบหน้า
อ
ทั้งๆที่มีกา
อืม
ืม
รตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาหลายชุดแต่ยังไม่มีผลสรุปออกมาแม้แต่เรื่องเดียว
ค่ะ
บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในโครงงานต่างๆยังปฏิบัติหน้าที่ตามปกติอันนี้เรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เรื่องที่สองคุณวิลาศบอกว่า คุณจเรพันเปลืองเนี่ยบริหารงานแบบเล่นพรรคเล่นพวก โดยพิจารณาความดีความชอบให้กับภรรยาตนเอง
ฮะ
ยังไงคะ
คือคุณอรวรรณพันเปลือง
ครับ
ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานวิชาการสองสำนักวิชาการให้คุณอรวรรณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักวิชาการซึ่งเป็นที่วิจารณ์วิพากษ์กันในหมู่ข้าราชการเป็นจำนวนมากเนื่องจากคุณอรวรรณไม่เคยนั่งทำงานที่โต๊ะทำงานของตัวเองเลย
ค่ะ
แต่จะมาทำงานที่ห้องทำงานของคุณจเรมากกว่า
ครับ
และเคยถูกที่ปรึกษาด้านกฎหมายเรียกไปตักเตือนหลายครั้งในเรื่องการขาดความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการปฏิรูปสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจึงขอเรียกร้องให้ประธานสนชตั้งคณะกรรมการสอบสวนคุณจเรด้วยว่าบกพร่องหรือไม่และควรเปลี่ยนตัวผู้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่
ฟังดูเขารักกันมากเนาะ
เขาก็อาจจะมีเรื่องต้องปรึกษาหารือกันทำงานด้วยกันหรือเปล่า
ก็แต่ง นึกถึงพลโทพีรพงษ์มานกิจกับจันยาสว่างจิตขึ้นมาทันที <laughs> แต่นั้นเขาก็คุณจันยาถอนตัวทันทีเนี่ยภายในหกวัน แต่นี้ฟังดูพฤติการที่คุณวิลาศบรรยายแล้วเนี่ยดูเหมือนภรรยาของคุณเจเรยังไม่รู้ตัว ว่ามีพฤติกรรมที่เป็นที่ครหาในเรื่องความรับผิดชอบ
ส่วนใหญ่ภรรยาจะใหญ่กว่าสามีไง
ฮะ
สามีลองไม่ตั้งได้เหรอ
เออ
อืม
คือคือภรรยาเนี่ยเห็นเงียบๆติ๋มๆเนี่ยถึงบ้านตายทุกขวาตายซ้ายสลบหมดนะ
ทำไมคุณต้นรู้ล่ะ
อันนี้กดดันอะไรส่วนตัวป่ะ
<laughs> แต่ว่าผมสนใจเรื่องแรก
ครับ
คือเรื่องนาฬิกาเรื่องเอ่อ
เครื่องกดน้ำ
การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีคำตอบ
และมันเป็นคำตอบที่ไม่ต้องเนิ่นนานด้วย
แล้วตอนนี้ขอโทษนะไม่มีสภา
ครับ
คือคือมีแค่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพี่เจเลพี่ก็น่าจะว่างกว่าตอนมีสภานะ
งานเขายุ่งหรือเปล่า
เออ
ก็เนี่ยแต่ง
คือไม่ได้ให้พี่เจเลไปสอบเองไงฮะ พี่เจเลตั้งกรรมการ
ค่ะ
ตั้งแล้วแต่ไม่ไม่ไม่ได้บทสรุป
พี่เจเลก็ตามหน่อยสิว่ากรรมการผลไปถึงไหน พี่เจเลต้องบอกเลยว่ากรรมการต้องรายงานผลหรือสรุปผลภายในวันที่เท่านี้
อืม เนี่ย
อืม
อ่า นี่พี่เจเลมีพฤติกรรมถูกกล่าวหาว่าเลี้ยงไข้นะฮะ
เอา เจอพี่วิลาศทีไรเวลามาที่สถานีนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก่อนพี่วิลาศจะต้องออกรายการกับอาจารย์สมัย
ครับ
บ่อยๆเจอแกทีไรต้น รับรองพี่ยังมีอีกหลายเรื่องนักทุจริตในสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
อ่ะ
<laughs> ดีๆ เราอยากมีฝ่ายตรวจสอบที่ไม่ปล่อยปละละเลยเงินหลวงแบบนี้นะฮะขอให้มี
ครับ
ค่ะ
เยอะๆครับ
ไปฟังปลัดกระทรวงมหาดไทยหน่อยไหม
ครับ
เขาจะรายงานเรื่องสถิติอุบัติเหตุ
ไม่ต้องฟังประหลัดฟังหนิงฟังหนิง
ไม่ต้องฟัง
ไม่ไม่มีเสียงประหลัดฟังหนิง ปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณวิบูลย์สงวนพงศ์วันนี้มีการรายงานสรุปผลนะคะ การดำเนินงานในช่วงของการป้องกันอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ ภายใต้แนวคิดมอบความสุขทั่วไทยสัญจรปีใหม่ปลอดภัยทุกคน พบสถิติทางถนนประจำวันที่ ห้า มกราคม ซึ่งเป็นวันสุดท้าย อุบัติเหตุเกิด สองร้อยหกสิบห้า ครั้ง เสียชีวิต สี่สิบ ราย บาดเจ็บ สองร้ ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน สาเหตุก็เมาแล้วขับ ขับรถเร็ว ตัดหน้ากระชั้นชิด และช่วงเวลาที่เกิดมากที่สุดก็คือ สี่โมงเย็นจนถึง สองทุ่มนะคะ ดูสรุป เจ็ด วันกันค่ะ ตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคม ถึง ห้า มกราคม เกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง แบ่งเป็นเสียชีวิต สามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย บาดเจ็บ สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน จังหวัดที่อุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่ จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่ จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่
นะคะ ส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสีย
จังหวัดที่มีโคมลอยมากที่สุดคือ
เชียงใหม่
ครับ จังหวัดที่มีเกลือมากที่สุดคือ
เชียงใหม่
ครับ
นะคะ จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตตายเป็นศูนย์มีสองจังหวัดค่ะ คือสิงห์บุรีและนครพนม ตัวเลขสถิติอุบัติเหตุทางถนนสะสม เจ็ด วัน เอ่อ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุรวม สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง เสียชีวิต สามร้อยหกสิบหก คน บาดเจ็บรวม สามพันสามร้อยสี่สิบห้า คน ซึ่งนับว่าในปีนี้ผู้เสียชีวิตลดลงจากปีที่แล้ว ยี่สิบห้า รายด้วยกันนะคะ
ครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
<coughs>
ก็ได้กล่าวว่าก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายและอาสาสมัครที่ร่วมกันทำหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเสียสละทำให้ประชาชนมีความสุขในช่วงของวันหยุดปีใหม่ ในส่วนของรัฐบาลเองก็ยังไม่พอใจต่อสถิติการเกิดอุบัติเหตุและสูญเสียชีวิต ถึงแม้ว่าสถิติจะลดลงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนๆ โดยต้องการให้เกิดอุบัติเหตุและการสูญเสียน้อยที่สุดหรือว่าไม่ให้เกิดขึ้นเลยนะคะ โดยได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูความเรียบร้อยของถนนและเส้นทางจราจรที่มีปัญหาไม่ได้มาตรฐาน เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ได้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ คือปีนี้ยอดมันก็ลดลงตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่ง
ค่ะ
และก็เหตุของการเสียชีวิตหรืออุบัติเหตุเนี่ยมันไม่ได้มาจากสภาพถนน
อืม
มันมาจากตัวผู้ขับขี่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะโทษเจ้าหน้าที่ว่าดูแลไม่ดีก็ไม่ได้
ค่ะ
ถือว่าเขาปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมากแล้วที่ลดลงไปได้ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเกิดจากความประมาทของตัวผู้ประสบอุบัติเหตุหรือผู้เสียชีวิตเป็นหลัก โดยเฉพาะเรื่องเมาแล้วขับ อันนี้ไม่รู้สึกเมตตาสงสารแต่อย่างใดเลยนะครับ เพราะว่าเขาเตือนกันตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วว่าถ้าเมาอย่าขับนะครับ
ใช่
ก็มีคำถามนิดเดียวว่ามันมีการตรวจสอบดีแค่ไหนในการปล่อยให้คนเมาออกมาขับจนเกิดอุบัติเหตุ ก็มีเท่านั้นแหละ แต่เรื่องของสภาพถนนเรื่องของการดูแลเรื่องอื่นๆเนี่ยถือว่าไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความสูญเสียในปีนี้
และเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ
ครับ
เหนื่อยหนักสาหัสมากเลยทุกเทศกาลเลยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ร่วมกันทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มที่ด้วย
ครับ ในขณะที่ทุกคนได้หยุดนะครับ คนเหล่านั้นกลับแบกงานหนักเอาไว้เลยในช่วงนั้นนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลกันบ้างนะครับ นายกรัฐมนตรียังคงประกาศเดินหน้าเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลเพื่อจะปรับโครงสร้างของกระทรวง ไอ ซี ที ควบคู่กันไปด้วยนะครับ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี บอกว่าที่ประชุมเห็นชอบนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัล โดยมีการเสนอกฎหมายมา สาม กลุ่ม แยกเป็นกฎหมาย เก้า ฉบับสำหรับปรับรูปแบบของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเข้าสู่สภานิติบัญญัติแห่งชาติให้พิจารณา จากนั้นจะมีคณะทำงานขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นโดยเร็วภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือปีนี้ เพราะมีเรื่องเกี่ยวข้องจำนวนมาก ทั้งการประมูล สี่จี นายกยืนยันว่าเราไม่ต้องการทำเพื่อประโยชน์ของใครทั้งสิ้น เราทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ทำอย่างไรจะฟื้นฟูยกระดับรัฐวิสาหกิจ อย่างเช่น กสทโทรคมนาคมจำกัด หรือ ที โอ ที จำกัดมหาชน รวมถึงปรับรูปแบบของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ให้สามารถหารายได้เข้ารัฐมากขึ้น เพราะรายได้ส่วนนี้จะมีมากพอสมควรเพื่อชดเชยสิ่งที่รัฐจ่ายไปนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งเรื่องสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ยกเลิกการให้สิทธิ์ทางศุลกากรตามโครงการสิทธิพิเศษศุลกากรเป็นการทั่วไป หรือที่เรียกกันย่อๆว่า จี เอส พี แก่ประเทศไทย เจ็ดร้อย กว่ารายการนั้น นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่อยากให้คนตื่นตระหนกกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าหลายประเทศก็โดนตัดสิทธิ์เช่นเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้มีการแบ่งประเทศที่มีรายได้น้อย รายได้ปานกลางและรายได้สูง ซึ่งไทยถือว่าเป็นประเทศจากประเทศเดิมที่เป็นรายได้น้อย มาเป็นประเทศที่มีรายได้มากขึ้น จากการได้สิทธิ์ จี เอส พี มาอย่างต่อเนื่องตลอด สาม ปี จึงถูกตัดสิทธิ์ทางภาษี ทำให้เราต้องเสียภาษีมากขึ้น ซึ่งรัฐบาลต้องสร้างความเข้มแข็งทางภาคเศรษฐกิจ ด้านการผลิตการตลาดสร้างนวัตกรรมใหม่ เพื่อแข่งขันกับต่างประเทศให้ได้ครับ
ค่ะ
ฮะ
เมื่อวานนี้คุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยมาร้องเรียนกับเรื่องของงบประมาณในการทำแอปพลิเคชันสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยนะคะ
สติกเกอร์ไลน์ ว่าแพงเกินไป
เออเพราะว่าไปตรวจสอบแล้วราคามันอยู่ที่ประมาณ
ขอให้ตรวจสอบ
สองสาม ล้าน แต่ทำไมถึงมีการใช้งบประมาณไปถึง
ครับ
เจ็ดจุดหนึ่ง ล้าน
ประเด็นคือตรวจสอบถูกแพ็กเกจหรือเปล่า
อืม
เมื่อวานเราก็ตั้งคำถามทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าในการทำสติกเกอร์ไลน์นั้นมันมีหลายแพ็กเกจ
ค่ะ
มันรวมอะไรเข้าไปบ้าง
อืม
ราคามันก็จะต่างกันไปนะครับ
ค่ะ แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ ให้เป็นไปตามกระบวนการก็แล้วกัน แต่ส่วนตัวก็มองถึงเรื่องของเจตนา และโครงการนี้ใช้เงิน เจ็ด ล้านบาท ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ไม่มาก แล้วก็เชื่อว่าไม่มีใครกล้าทุจริตอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ ไม่มากไม่เป็นไร
ครับ
แต่ท่านต้องย้ำว่ามันต้องคุ้มค่า
ค่ะ
โดยเฉพาะมันต้องตอบโจทย์ของโครงการนั้นๆ
อืม
ในเมื่อท่านตั้งโจทย์ว่าเป็นสติกเกอร์ไลน์รณรงค์ค่านิยม สิบสอง ประการ ก็ช่วยดูหน่อยว่ามันตอบโจทย์หรือไม่
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เนี่ยมันก็ถือว่า ไม่เกิดประสิทธิภาพตามวัตถุประสงค์ของการใช้เงิน แม้จะเป็นเงินแค่ เจ็ด ล้านก็เถอะ แต่ถ้าชาวสวนยางมีเงิน เจ็ด ล้านบาทต่อลมหายใจได้ยาวเหมือนกันนะฮะ
อืม
แต่เอานี่ชาวสวนยางพูดถึงมาเลยนะครับ <laughs> วันนี้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดเอ้ยเขาเป็นพลตรีแล้วไม่ใช่เหรอ
พลตรีครับ
พลตรีค่ะ
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดขออภัยที่เรียกยศท่านผิดนะครับ
ครับ
แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าตอนนี้คณะรัฐมนตรี ได้อนุมัตินะครับเห็นชอบให้นำยางพาราไปทำพื้นลู่วิ่งลานกีฬาลานกีฬาและพื้นสนามแล้วแต่ว่า ต้องยึดตามเกณฑ์มาตรฐานสากลแล้วทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและกระทรวงอุตสาหกรรมสองกระทรวงเนี่ยระบุแล้วนะครับว่าสามารถนำยางพาราดิบไปก่อสร้างได้ตามมาตรฐานของสหพันธ์กรีฑาประชาชาติแล้วนอกจากนั้นนะครับยังมีการส่งผลิตภัณฑ์ยางพาราดิบเนี่ยไปตรวจสอบที่ประเทศสวีเดนแล้ว
อืม
หลังจากนี้ก็จะดำเนินการสำรวจความต้องการของหน่วยงานราชการและเอกชนว่ามีกี่สถานที่ที่จะต้องใช้ยางพาราในการก่อสร้างด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนเรื่องราคาสินค้าบางรายที่ตอนนี้แพงเกินจริงนายกรัฐมนตรีกำชับไปยังกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงพาณิชย์ให้ติดตามราคาสินค้าและออกกฎกติกาอย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาสูงเกินจริงและต้องยึดราคาสินค้าตามราคาน้ำมันเป็นหลักด้วย ถ้าอย่างนั้นต้องถูกทุกตัวครับ น้ำมันวันนี้
อืม
เหลือห้าสิบสามเหรียญต่อบาร์เรล
อุ๊ย
และมีแนวโน้มว่าจะลงไปเรื่อยๆ
ลงไปอีก ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะหลุดห้าสิบหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ท่านพลตรีสรรเสริญครับ ไม่ต้องไปดูครับ
อืม
นมในเซเว่นร้านสะดวกซื้อนมอะครับมันยังไม่ลดเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่น้ำมันร้อยจนน้ำมันห้าสิบสามยังไม่ลดราคาเลยครับทุกยี่ห้อ
อืม
ค่ะ
แต่ตอนขึ้นขึ้นเงียบนะ
ครับ
ผมซื้อนมแต่ก่อนสิบบาท
อืม
ขวด
อืม
อืม
ครับ
เล็กๆเดี๋ยวนี้สิบสอง
ค่ะ
ขึ้นเยอะนะ
อืม
สองบาทคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เยอะมากนะขึ้น
ครับ
เยอะมากธุรกิจที่ขึ้นราคาทีละสองบาทนะไม่นับรวมชาเขียวที่ขายดีจนเอาเกลือไปเททิ้งเล่นอย่างนั้นนะไอ้นั่นยิ่ง
สองบาทเนี่ย
มา
กำไรใหญ่
ทำโป่ง
ทำไม่ได้เชื่อเหอะ
ทำโป่งเขายังไม่
เอาไปทำโป่ง
คือ
เอาเลย
เอาไปทำโป่ง
เกลือเยอะขนาดนั้นเนี่ยทำได้อย่างเดียว
ปลาช่อนเผาเกลือ
เอาไปทิ้งในเอาไปทิ้งในป่าถ้าจะทำโป่งนะเสร็จแล้วเอาช้างลงไปคลุกทำช้างแดดเดียวอ่ะได้
ช้างเค็ม
เออมันเยอะอืม
ค่ะ
เติมมานี่อีกนะ จริงๆเคยรายงานไปแล้ว ประโยชน์ของยางพาราเนี่ย
อืม
มีการวิจัยพบโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พบว่าในน้ำยางพาราเนี่ยเราสามารถสกัด สารที่เอามาช่วยลดเม็ดสี
หึ
เมื่อเอาไปใช้ในเครื่องสำอางเนี่ยมันจะช่วยให้ผิวกระจ่างใส
อืม
อ๋อเหรอคะ
ฮะ แล้วก็ยังค้นพบว่ามันไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกายมนุษย์
ฮะ
ทำให้ช่วยลดริ้วรอยต่างๆไอ้ตรงเนี้ยคุณรู้ไหมว่าตลาดเครื่องสำอางปีปีหนึ่งเนี่ยมันมหาศาลขนาดไหน
ค่ะ
ถ้าเอางานวิจัยนี้มาต่อยอดในเชิงพาณิชย์
อืม
เราจะต้องใช้วัตถุดิบที่เป็นน้ำยางพาราอีกขนาดไหน
โอ้
ในนานที่คนไทยก็ตื่นนอนก็ฝันตื่นก็ฝันว่าฉันจะขาว
ใช่
ฉันจะตึง
กระแสเรื่องของความขาวความใสความตึงของคนไทยเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ
ครับ แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่แค่คนไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เลย
ค่ะ
ที่สาวๆใฝ่ฝันจะมีผิวพรรณที่ขาวกระจ่างใสขึ้น
อืม
อืม
อันนี้
อันเนี้ย
สำรวจแล้ว
สำรวจแล้ว
วิจัยแล้ว
เอ้ยวิจัยแล้ว
เขาวิจัยสำเร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ของประเทศไทยก็เข้าไปเซ็น เอ็ม โอ ยู นะกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูศักดิ์ลิ่มสกุล รองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการจะสนับสนุนทีมนักวิจัยชุดนี้ให้ต่อยอดต่อไปด้วย แต่ผมกำลังพูดถึงรัฐบาล
อืม ค่ะ
ที่จะเฮ้ยมันต้องรีบใช้ไอ้งานแบบนี้นะ จะเข้าไปหนุนอย่างไร เพื่อให้มาสู่ระดับของการผลิตและจำหน่ายได้ มันจะทำให้เกิดการใช้น้ำยางดิบมากขึ้นอย่างที่บอกไปแล้ว
เนาะงานวิจัยเขาทำงานแล้วนะ
งานวิจัยมันจบแล้วไง มันมันบ่งชี้แล้วว่ามันมีสารที่ไปช่วยลดเม็ดสีแล้วก็เพิ่มคอลลาเจนได้จริง
ค่ะ
แต่คุณอย่าลืมนะ
ว่า
อีกอันหนึ่งเนี่ยผมอ่านแล้วผมน้อยใจท่านพลตรีสรรเสริญ
ทำไมฮะ
ไอ้ลู่วิ่งลานกีฬาอุตส่าห์ส่งไปตรวจถึงสวีเดน
ครับ
จะส่งไปตรวจต้องรอกระทรวง พี่ครับ
เขาตรวจมาตรฐานให้เป็นสากลงา
ส่วนผสมทำถนนน่ะน้องเขาโทรมาอีกแล้วนะครับ
ครับ
บอกพี่ครับพี่ช่วยบอกรัฐบาลหน่อยว่าผมพร้อมจะเอายางพาราไปผสมทำพื้นผิวถนนทันที
อันนั้นไม่ต้องไปสำรวจ
ครับ
ไม่สำรวจโรงงานมีแล้วครับ
อะไรแล้ว ค่ะ
อ่า
คือคือพร้อมเลยครับ
แล้วไม่ต้องไปถามนานาชาติด้วย ไม่ต้องเป็นตามมาตรฐานสากล
เออ คือคืองอนมากเลยอ่ะทำไม คืออย่าให้ต้องโมโหเลยนะครับชีวิตชาวสวนยาง
<laughs>
มันล้อเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านนายกจะทำอะไรรีบทำเถอะครับ
ครับ
เอาไปทำเครื่องสำอางก็ได้
ครับ
จะเอามาทำพื้นผิวถนนก็ได้
ครับ
หรือท่านจะเอาไปลาดหน้าสนชบางคนที่มันงดออกเสียงบ่อยๆก็ยังได้เออ
จะได้ขาวกระจ่างใสและแต่งตึงนะฮะ
นะด่วนเถอะท่านคนสวนยางจะตายแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
ภาพรวมเศรษฐกิจปลายปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมา มีการประเมินกันว่ามันฟื้นตัวช้า แต่คาดว่าปีนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น่าจะโตประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คงไม่ไวท์ไลน์ใช่ไหมฮะ <laughs> นายอิสระว่องกุศลกิจนะครับ ซึ่งเป็นประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ในฐานะประธาน การประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกร.เปิดเผยหลังการประชุมว่าที่ประชุมห่วงภาวะเศรษฐกิจไทยหลังพบว่าช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มันฟื้นตัวช้าในเกือบทุกภาคส่วนทั้งการบริโภคการลงทุนและการใช้จ่ายภาครัฐที่ยังต่ำกว่าเป้าหมายขณะที่การฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมยังไม่กลับสู่ภาวะปกตินอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่เกิดขึ้นในทุกภูมิภาคดังนั้นประธานกกร.คุณอิสระว่องกุศลกิจจึงมองว่าโมเมนตัมของเศรษฐกิจในไตรมาสสุดท้ายของปี ห้าเจ็ด จะมีแรงส่งมาอย่างปี ห้าแปด ไม่มากทำให้คาดว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจของปีนี้จะไม่เป็นแบบอัตราเร่งโดยจะเติบโตได้ราว สามจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ จากที่ขยายตัวได้ราว ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ฮะ <coughs>
พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้าติดตามช่วงสุดท้ายของข่าวฟ้ายามเย็นค่ะ